สวัสดีค่ะ กับข้าวมื้อเย็นค่ะ กินค่ำเลย วันนี้ทานข้าวเหนียวกันนะคะ มาทานกับครูกับเขยอีสานนะคะ ปลาดุก เขาเรียกว่าปลาร้า ต้มปลาร้าปลาดุกค่ะ ถ้าแถวบ้านครูจ๋าเขาจะไม่ใช้ปลาดุกนะคะ ที่กินกับเขยอีสานนะ ก็จะเป็น ปลาสวาย เขาอะติดใจ แต่พอเอิญคุณยาย เหมือนกับว่าท่านเดินไม่ได้แล้วเนาะไม่ใช่แม่ครูจ๋าเนาะ ที่ร้านขาย คุณยายท่านเดินไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ทำ ปกติเราจะแวะซื้อ 20 บาท 30 บาท แล้วยายก็จะแถมผักมาเต็มเลย นะคะ ยั่วๆเลยค่ะ น้ำปลาร้า มันจะแซ่บแค่ไหนเรามาทานกัน นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ ให้ครูจ๋าด้วยนะคะ เข้ามาชมคลิปของคุณครูด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ผักต้มแล้วก็ผักสดนะคะ วันนี้ อาหารเรา เหนื่อยๆมาได้จิ้มปลาร้านะคะ อร่อย น้ำปลาร้าข้นๆค่ะ ผักนี้ผู้ปกครองเอามาให้บ้างนะคะ ถั่วเกษตร บวบ ผู้ปกครองน่ารักค่ะ ถ้ายิ่งเปิดเทอมแล้วนี่ ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ ผัก พริก ถั่ว โดยเฉพาะชะอมค่ะ แล้วก็มะเขือ ถ้าท่านผู้ปกครองทราบว่าเราชอบทานอะไรนะคะ โอ้เต็มโต๊ะค่ะ มาเต็มโต๊ะเลย มีน้ำปลาร้าอร่อยอร่อยกับปลาดุกด้วยค่ะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการเข้ามารับชมครูจ๋าแล้วขอให้ได้รับแต่สิ่งโชคดีเข้ามาในชีวิตนะคะ รวยรวยรวยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ